เป็นจั่งใดน้อหลังนี่ อ้าว ที่หยังปู
ปูนักเก็ต ตัวใหญ่ สมพ่อแม่นเด้อ ตุ่มขาดนั่น
นั่นตุ่มขาด
ตุ่มขาด
อย่าสั่นอย่าสั่น
นี่นี่ ตุ่มขาด กุ้งออกเบิด สมพ่อแม่นดอก อุ้ยเอาออกยังไงล่ะมัน <laughs> ควง <laughs> บ่ได้บ่ได้ ใส่แผ่นสอง ใส่แผ่นสองแล้ว มาใส่ถุงแยงเลยเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมายามตุ่มเนาะ
ครับ
ใส่ไว้แต่คำว่านจ้า มื้อนี้ก็มาในวันที่หก มกราคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามาทางไม้ปลาบ้านน้องมิกจ้าตำบลหัวขาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้า เป็นรุ่นกับสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิมานบ่เนาะ
ครับ ลังแรกเนาะ
จ้า ลุ้นกันลังแหละเป็นยังไงเนาะ อุ้ย เห็นขากุ้งอยู่เด้ อุ้ย
โอ้ย
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้ง กินตามแดงเนาะ
ครับ
มื้อนี้ใส่ก็สิเป็นกุ้ง ใส่กุ้งเป็นหลักเนาะ ลองมาใส่กุ้งเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ใส่ไว้กลางคืนเบิ่ง เอา คนหนึ่ง
จั่งใดหลังนี่
จัก มันเห็นตัวกุ้งอยู่เด้อล่ะ สิได้หน่อยหลายๆบ่ฮู้
เห็นอยู่บ่
จักสิเข้าหน่อยเข้าหลายโอ้ มันออกแล้วมันสวย
แม่น
มันยามสวย เขาอยู่บ่หลาย สะสมสิได้ป่นบ่มื้อนี้ ลุ้นกันยาวๆจ้ะ ป๊าด ตัวกุ้งพู้น เอ้า มันออกบ่ ออกเบิดตินี่
แม่น
พู้น
ถือแมงดา
ฮะ
แมงดาน่ะ
จ้ะ
อืม ในตุ่ม
ฮะ
นี่นี่
อยู่นอกคืออยู่ใน
อยู่นอก
แมงดาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
พอดีป่นใส่กุ้ง เอ้าคือเป็นแนวนี้ปลาก็บ่เข้า เห็นปองก่อน โอ
โอ้
้ อุ้ย งามแม่งเนาะ
กุ้งงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
เอาเทเท
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ อุ้ยหลังนี่ คักแห้งกุ้งล้วนๆจ้ะ กุ้งล้วนๆจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆพูน ปุ้ย พูน ตัวงามคักเนาะ
ครับ
ทำยังกล่อง
กุ้งเนาะ
กุ้ง
มีแต่กุ้งเลย
กุ้งล้วนๆ เทออกยากแน่เนาะ อุ้ย ปู
ปู
ปู เล่นแหละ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  หลังนี้มีแต่ปู ล้วนๆสี่ตัว ป้าด หย่อยหยา มัดคักมัดแน่ตุ่มขาดเนาะ ตุ่มเพิ่นขาด มัดจนหวามีแต่อย่าง กุ้งออกแล้ว กุ้งออกแล้ว เอ้ย เป็นจังไดเนาะ
เนาะ
ปู
โควิดแล้ว
ปูอีกแล้วกระปูเขานี่ยังมาหันเขาเลย กุ้งก็บ่หันเขา ปลาก็บ่หันเขา เข้าไปเพิ่งกันหนี ออกยาก ปองหน่อย ยิบหลาย
เป็นจั่งใดน้อหลังนี่ เอ้า ที่หยังปู
ปูนักเก็ต ตัวใหญ่ สมพ่อแม่นเด้อ ตุ่มขาดนั่น
อ้าวตุ่มขาด
ตุ่มขาด
อย่าสั่นอย่าสั่น
นี่ ตุ่มขาด กุ้งออกเบิด สมพ่อแม่นดอก อุ้ยเอาออกจังไดล่ะมัน <laughs> ควง <laughs> บ่ได้บ่ได้ ใส่แผ่นสอง ใส่แผ่นสองแล้ว มาใส่ถุงยางเลยเนาะ
ครับ เป็นจั่งใด
กระปู ปูคือเก่า
ติดปูเนาะ
สองตัว กระปูเขากุ้งมาหันเขาแล้ว ตัวนั้น
เอา ประกอบกลางกระปูเนาะ
มันออกเลย
มันออกนี่ว่ะ
ยามสวยเนาะ
ครับ
ยามสวยออกเด้อจ้ะ ต้องยามแต่เช้าเนาะ เสร็จแล้วออกแล้วเนี่ย ออกแล้ว โอ้คือเป็นแนวนี้ โอ้ยสุดห่าง บดีเป็นไหนเด้อทาง แต่ เป็นปลามันเนาะ ใช่ปะ ปลายางบอน ปลาขะแยงพุ่นนะ แนวนี้บ่ อืม ปีกผึ้งเพิ่นดีขนาดว่าแม่นเครื่องบิน
ก็สลามหน่อยนะ
<laughs>
บึงบรรยากาศ
คือเย็น คือจังไง ว้าย เทสับ <laughs> โอ้ย ลวดขาด ตุ่ม ขาด
ตุ่ม
ตุ่มกระเพาะพอตุ่ม
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดน้อตุ่มกระเพาะพอตุ่มมัน
มันใส่งานมาหลายทีนี่ ถึงเวลาเพ่ ติดปูเนาะ
ปูปลา กุ้ง ครบเสร็จ ปลาซิวเขา ว้าย
ตุ่มขาด
ตุกขาด <laughs> อุ้ยเก็บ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 
เทก่อนเทก่อน
ฮะ
เทก่อนน่ะ มันจะออก
เด้เด้เด้ โอ้ย ตุ่มกระขาด ตายบ่มัน ออกเบิดเลย <laughs> กูลง โอ
โอ้
้
ย
อุ้ย
ขาดขาดขาด
อุ้ย ตาย ตายออกเบิด กู
<laughs> ตุ่มขาด
โอ้ย มึงแน่ผู้ นั่นล่ะแปะอันนั้นไว้นี่ แปะห้ามไว้
มันกัดเนาะ
แต่จะได้ ปลาคู่ลงเบิด ตายตายตาย ลูกหนึ่งเด้อจากคันเอาห้ำแปะไว้ เมื่อวานนี้ ถ้าเราลืมอันนั้นเนาะ
ครับ
ลืม แนวห่อห้ำจ้ะ ระวังค่ะ เป็น มึงจะวายานกดมัน
อืม
ว้าย
อย่าละกบ
กบ กบ
กบกับปู
โอ้ ทั้งกบทั้งปู กบกบไงกบเถา เอาใส่ถุงยางเลยเนาะ
ครับ
กระปูเหนือด้วย โอ้ยมีตุ่มข่อยแล้ว โอ้ย <laughs> มีตุ่มอ้อ เอาแม่บ่าว โหด นี่มือข่อย ปูหน่อยนี่มือปูใหญ่ที่นี่ ย่านเพิ่นคูคือบางหัน <laughs> คูอู่โลดโอ
มัน้สั่นบ่ได้เลยเนาะ
ตุ่มขาด ขาดเบิดเลยตุ่มนี่ สิได้ใส่บ่เนาะมื้อหน้าสิได้ซ่อมอย่างใหญ่เนาะ
ครับ
ก่อนสิใส่นี่ก็ต้องซ่อมตุ่มก่อน เมื่อคืนนี้ถ้าเราซ่อมตุ่มไปนำใส่ไปนำเด้อจนว่าเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดเนาะ สิเป็นหมู่หรือเป็นจ่า
เอา
ตัวนี้มีแต่กุ
กุ้งบ่กี่โตเนาะ
จ้ะ
สันแห้งทีลา มันขาด เอา
มีแต่ยางอยู่เป็นปุ่มอยู่ บ่ได้ลองใส่กลางคืนแล้วยามเบิ่งเนาะ ใส่กลางคืน บ่แห้งก็บ่ออก หยุ่มจนหว่าหาหม้อง ออกเกือบบ่มี มีแต่
กุ้งงามอยู่เด้นี่
งามอยู่
ครับ
กุ้งแดงเนาะ
สัตว์ปานใด
อุ้ยผุนปู เอาบ่ได้ เขามาอู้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 
ระวังขาดเด้อ
ขาด ขาด เอาเบิ่งนี่ เอาสิจับปูอยู่ลุมนี่
เห็นบ่
ผลตัวนึง
มาขึ้นมา ได้บ่ล่ะ
เอ้าหนีบเลยหนีบหนีบเลยหนีบอยู่ ผู้น้อยหนีบมือเขาว่าเด้ ได้ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ได้ โอ้ยเอาห้ำแปรดิ ขาดออกเบิด ปะคอกะ เป็นไง โครงไก่ปูหลังสุด
ขาดหมด
ขาดมาจาก
ปุ่นป้องบักใหญ่
แต่ ปองอยู่ไส
ถึงตึงตุ่ม มึงมือเจ้าจับ สั่นแห้งเด้อ
โครงไก่เป็นหลังตุ ออกยากแล้ว ปะกะ ปะคอกะ เอ้า คือบ่ออกแล้วหัวหน้า เป็นหยังคือบ่ออก ถือหยังละหลัง กับปูคือเก่า ปูสองตัวเนาะ
ครับ
เอ้าห่ำหยัง
ยัง
คือห่ำบ่เบิด บ่แสบบ่ ปูอีกคือเก่า สิได้ล้างทำความสะอาดใหม่แล้วนี่เนาะ
ครับ
มันมีแต่เศษห้ำ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ลงหวยลงหองใส่ตุ่มมื้อนี้ใส่ตุ่มก็สิเป็นใส่ตุ่มกุ้งจ้าบ่ได้ใส่ตุ่มปลาซิวเนาะ
ครับ
หากุ้งจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าได้กุ้งได้ปูจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สุดท้ายสาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ปีนี้ก็เริ่มปีใหม่แล้วจ้ะก็ขออวยพรอวยชัยขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนจ้ะนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า